ครับสวัสดียามเช้าครับมื้อนี้ก็มาย่ำมองครับมากู้มองอยู่ซี่ครับมื้อนี้มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิมานบ่นี่ปลาสิแล่นบ่น้อมื้อนี้ครับก็บ่ฮู้เอามาลุ้นกันเลยครับพี่น้องลุ้นเบิ่งคือบ่น้อโอ้คือจังลักอ่อนยุบๆอยู่ครับเห็นลักติ่งอยู่ครับอยู่ใกล้ทำใดน้อนี่ครับเห็นลักติ่งอยู่ นี่ก็มาใส่มองห่าง มองห่างเจ็ดเซนครับ เห็นครับเห็นแต่ลัก เห็นลักยุบยุบอยู่ ก็บ่เห็นมีปลา มันถือมองได้ครับบ่เห็นครับ บางท่านเห็นลัก ดินแห้งอยู่แต่บ่เห็นปลา อืม ถืออยู่ใส่วะ ขาดไปเหรอ กกลักเห็นลัก ดินยืบยืบเดียว อ๋อแปลกเนาะ โอ้สิขาดไปหรือเปล่าเว้ย เห็นลักดินแต่บ่เห็นมีปลาอย่างนั้น เนี่ย โอ้ปลายังใหญ่นะครับ ไอ้ปลาเก่งปลาตะเพียนใหญ่มัน เออครับนี่ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนแม่มันใหญ่ โอ้ปลาตะเพียนนี่พอมันดินแห้งครับพี่น้อง โอ้ตะเพียนแม่ใหญ่เลยครับพี่น้อง ตะเพียนครับ ปลาตะเพียน ครับ ได้ปลาตะเพียนใหญ่ครับพี่น้องโอ้สิเกี่ยวคักอีหลีครับโอ้โหมองสิปลดเลยนี่แต่ขาดเลยครับเป็นมองเก่านำครับสมัยฉีกเอาแล้วนี่ครับ ครับ เพียนใหญ่เลยอืม ใหญ่ตัวหนึ่งครับ มันเป็นเสือกเลยวันนี้ <laughs> เฮ็ดจังได๋อ่ะ โอ้ กระถึกป้าใหญ่ถึงเบิ่งมันมันม้วนเอาซ้ำเสือกเลยว่ะ <laughs> มันเทื่อเอาไปปลด เนี่ย ต้องเอาไปปลดอยู่บ้านแล้วกันปลด อยู่นี่ก็บ่ได้ยากครับไปลุ้นต่ออีกครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าทางนั้นถึกปลาใหญ่อีกล่ะครับ แต่สิใหญ่ส่ำใดไปลุ้นเบิ่งครับ แม่นอยู่เห็นอยู่น่ะ ที่สิปลาหยัง ปลาอย่างน้อนี่เนาะ อืม คือมันน่ะปลานกเขาบักใหญ่เลยสองโล อยู่มองจอดเหือ มองจอดเหือบ่ได้มันทำนะมันเกี่ยวเออเกี่ยววูบวับว่าโอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะเอาว่าเอามือจกขึ้นเหือบ ดิ้นปึ๊ดเดียวหายเงียบเลย <laughs> ครับ เอออันนี้ปลาตะเพียนใหญ่คือกันตัวนี้ครับ อืมเฮ็ดจังได๋เนาะบ่มีแนวตักทีนี้เนาะ ปลาตะเพียนเนาะ อืมครับพี่น้อง เออ ครับเป็นโลเลยแหละครับ ตัวหนึ่งครับ มานมานแล้ว วันนี้มานสองตัวปลาตะเพียนใหญ่ครับ อืมครับ อืม โอ้ ดินแห้งแท้เนาะ ใหญ่ใหญ่ โอ้มือนี้ครับหมานไปใหญ่สองตัวแล้วครับอันถึกไปใหญ่เที่ยวแต่มันดินคราวเดียวเทื่อเดียวแล้วลุดเลยกันมันตื่นนี่มันส่งมานะเหงาแน่ล่ะโอ้ ติดใหม่นะดึงแล้วนี่ นั่น โอ้ถึกปากเก่งอีกตัวนี้ขาดเลยหมดเลยแล้วนี่แต่ปวดปวดปวดอ๋อขาดขาด อืมได้ละ อืมบ่มุดแล้วมีแต่ดึงเลยแหละเอออันนี้มันมองเก่าแล้วมันก็ใครแน่ดอกแต่มองใหม่ๆเนี่ยเออจะได้เนี่ยนี่ก็ดึงเอาอันนี้ได้ยินเสียงขาดปวดปวดปวดไปเลยวะได้สามตัวแล้วครับมารุ่นหัวที่สองแล้วครับอันนี้เครื่องเครื่องหัวแต่ว่าตัวตัวนี้เมียหัวหันแล้วตัวเก่าเต็มหัว
หัวใจเลี้ยวหันนะ
เออใส่สอง ทับสองนี่ ปลาเก้งโอ้ตัวงามๆอยู่ตัวนี้มือนั่น หัวเดียวเลยแปดตัว ปลาเก่งปลาเก่งนี่แล้วโอ้ แต่มือนี่มานอยู่ตัวนี้ ก็น่าว่ามันถึกนี่มันปลดยากเนี่ยเนาะปลดหานาหาปองมาได้กับฉีกเอาไป โอ้ยบ่ได้อีหลี ฉีกเอาอีหลีก็คือว่าอะไรนี่นี่ฉีกเอาเลยขาดกับเสื้อไหมเฮ็ดที่ไหนใส่แล้วมันต้องขาดละ ครับ นี่ตัวปลาใหญ่ๆครับพี่น้องตัวสวยๆงามๆปลาธรรมชาติครับพี่น้องซี่ก็บ่ใครได้ลงมาดอกครับพี่น้องมันคือว่ามันยากหลายอย่างครับปลูกผักปลูกหยังต้องดูแลต้องขายยังถือค่าแท้
ก็ยังว่าอู้ไม่เว้าเลย
โอ้เป็นตาขี้คร้านแท้เนาะเห็นครับของไหม
อย่าใส่ อย่าใส่เลยครับของบอกเขาแน่ <laughs> บอกเบิ่งเอาเลย ยกเบิ่งเลย นั่นหัวหนึ่ง
โอ้ยกเบิ่งแน่นี่
เออหนึ่งหัวหนึ่งบอกเขาเบิ่งเนี่ยหัวหนึ่งก็ท้ายมาใกล้
นี่
<laughs> บ้าของ
เบิ่งเด้อนี่นี่
บ้าของปลดแล้วบ่ครับ
สิแล้วบ่มื้อนี้
<laughs> ใส่ใส่สามหัวได้นี่มันสิปลดแล้วบ่นี่
เออ ไอ้บ่มีแนวอื่นปานใดตัวนี้
นี่ปลดเอาแล้วปลาขาว
ฮะเปิดเอาปากกาแล้ว
เออปลาสอยป้านี่ก็ปลดเอาแล้วป้า
ยังแต่ปลาขับคอนี่
เอาป้าของไปปลดกินเขาแล้วเนี่ยมันอะไรที่
โอ้ปักมืออีกนะ
นั่นก็ยังว่าคันมือว่าคำว่าสูระยะหนึ่ง
อืม
ปลาซิวก็ได้อยู่วะสองกิโลอยู่วะจังไดบุญนี่มัน
เออ บ่บ่สู้น้ำเนาะกันเห็นปานนี้ล่ะ
<laughs> แต่ว่าอย่า
<laughs>
อย่าเสียงไงบอกแล้วคันบ่มันอีหลีก็ยังบอกเจ้า
เออมันมีเลี้ยกันตึกนับนี่แล้วห้องไห้เลยแหล้วครับ เห็นแล้วนี่ ปลาสลิดตัวใหญ่ตัวนี้ครับ นี่ปลาสลิด ถือมองเจ็ดเส้นครับพี่น้องปลาสลิด ตัวใหญ่อยู่ เวลาปลาย่างดินยิบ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 ครับนี่ เป็นปลาสลิดครับ โอ้แม่ที่ใหญ่ๆงามๆอยู่ นี่ปลาสลิดครับพี่น้อง ปลาสลิดดินแห้งเนาะ คิดว่าจะถึกปลาใหญ่อีกละ โอ้มื้อนี้ลืมภาษาเขมรวันละคำเถอะครับโอ้หนู เติมตีเท่ยข้างมุหนูมุยมาตู้ตีเท่ยมิลเคยให้น่ะมุเฮ้ยมาตัวมือไตรซะได้เนาะเห็นอีกแล้วครับมันถึกปลายังเนาะนี่ไทยตัวใหญ่แล้วว่ะแล้วมึงมาถึกเลยแรกแต่มาเห็นถึกไทยครับขาวไทย นี่ ปลาขาวไทยภาษาเขมรเขาว่าไตรกรอก นี่ ขาวไทยตัวใหญ่มองเจ็ดศูนย์ครับ อืม อันไตรกรอกมาตู้ติดปีมุนกับไตรสลิดแต่ก่อนกับ ถึกปลาสลิดครับตัวที่สองอ่ะปลาขาวไทยโอ้จุดใหม่แล้วนี่นี่แต่ดึงครับมันขาดปวดปวดปวดอยู่น้ำมันเริ่มเริ่มน้อยแล้วครับเริ่มตื้นแล้วก็นี่ก็ไซก็หอดใหม่ครับขั้นมุดก็ต้องดึงนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ยำน้ำมองกันแล้วครับมื้อนี้ก็ได้มีแต่ปลาใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ปลาตะเพียนครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ อันนี้ก็ประมาณครึ่งโลนี่นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่มีอีกตัวใหญ่ตัวนึงอีกครับพี่น้องนี่ครับ นี่ใหญ่คักอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ เออ แต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยมันไปมองห่างครับ ปลาเก่ง ครับ นี่ปลาขาวไทยครับ นี่ปลาสลิด ตัวใหญ่ครับ อู้มือนี้ก็ได้หลายแต่บ่ใครได้หลายหรอกครับมันได้ตัวใหญ่ครับนี่มัก หลายกิโลอยู่ครับนี่ครับมือนี้ก็มาย่ำมองก็ได้หลายนะครับปลาตะเพียนใหญ่ครับใหญ่สองตัว ได้ห้าหกตัวพุ่นแล้วพี่น้องมือนี้คือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องคุ้มค่าอยู่ครับพี่น้องพอได้ตัวใหญ่ๆปลาตะเพียนครับ เออ เป็นปลาธรรมชาติครับที่เฮ็ดเมนูหยังกับบ่ฮู้เด้อครับนี่ได้ปลามองครับนี่ได้ ตัวใหญ่ๆเลยมื้อนี้ครับ อ่าสิเก็บให้เบิ่งครับนั่นนั่น เออ ปลาตะเพียนใหญ่ครับนี่ นี่ก็ได้หลายตัวครับตอนนี้ก็ให้ครัวบ้านโนนสิเฮ็ดหยังเมนูหยังก็บ่ฮู้เด้อมื้อนี้ครับ สิปิ้งครับปิ้งปลาใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับมันบ่หลายตัวนะครับห้าหกตัวแต่ตอนนี้ตัวใหญ่ๆครับนี่
ปิ้งเอา
ก็เป็นโลเลยครับพี่น้องปลาตะเพียนครับครับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้องให้พี่น้องติดตามเบิ่ง คลิปใหม่ๆต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ